ประเด็นเรื่องของชายแดนตอนนี้ก็เงียบๆอยู่
ค่ะ
ก็วันนี้ถ้าจะมีเนี่ยอึกกระทึกครึกโครมหน่อยก็คือการไปค้นตามพื้นที่หลายจุด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นบ้านของลูกๆก๊กอาน
บ้านหรูทั้งนั้นเลย
คนสนิทของฮุนเซนนะครับเดี๋ยวดูซิว่าข่าวนี้ออกไปแล้วฮุนเซนจะมีปฏิกิริยายังไงบ้าง
ค่ะ เพราะคราวที่แล้วเนี่ยพอโดนเรื่องก๊กอานไปนี่ออกมาฟาดเดือดเลยนะ
บอกว่าคนสนิทของฮุนเซนอีกคนหนึ่งคือคุณทักษิณด้วยซ้ำก่อนหน้านี้นะครับเอาละวันนี้เนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาขอหมายค้นเรียบร้อยก็คือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่
ค่ะ
8 กรกฎาคมตำรวจไซเบอร์รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับนายก๊กอานคนสนิทของฮุนเซนแล้ววันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจค้น 19 จุดที่เป็นเป้าหมายแต่ไม่เจอตัวก๊กอาน ครั้งนั้นยึดทรัพย์สินได้หลายรายการหลายล้านบาทนะครับวันนั้นก็คือตามหาพ่อมาวันนี้ครับเจ้าหน้าที่นำหมายจับคดีมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติตรวจค้นทั้งหมด 7 จุดที่เป็นเป้าหมายในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดหลังจากรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขยายผลจนพบว่าลูกๆของก๊กอานนางสาวจุรีนางสาวภูเชอหลินและนายกิตติศักดิ์มีความเกี่ยวข้องในคดีก่ออาชญากรรมลักษณะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทีนี้วันนี้เนี่ยการไปตรวจค้นไม่เจอลูกๆของก๊กอานหลังจากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยกรณีที่พบว่ามีความผิดปกติในบัตรประชาชนของทั้ง3ต้องสงสัยต้องไปดูว่าอ้าวการได้มาซึ่งบัตรประชาชนคนไทย เข้าตามเงื่อนไขของกรมการปกครองหรือไม่หรือเป็นลักษณะของการสวมบัตรหรือไม่นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องขยายผลกันต่อแล้วก็เหมือนที่คุณโจบอกเดี๋ยวดูท่าทีฮุนเซนจะออกมาตอบโต้อะไรอีกหรือไม่นะคะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ